สงครามชายแดนไทย กัมพูชา ความขัดแย้งที่มาจากคนสองคนและความสงสารต่อ แพทองธาร พ่อที่ไม่ปกป้อง สงครามชายแดนไทย กัมพูชา ความขัดแย้งที่มาจากคนสองคนและความสงสารต่อ แพทองธาร พ่อที่ไม่ปกป้อง นายชาดา ไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยมีความคิดเห็นว่าสงครามชายแดนไทย กัมพูชาเกิดขึ้นเพราะความขัดแย้งระหว่างคนสองคนซึ่งทำให้บ้านเมืองวุ่นวายและมีคนตายความขัดแย้งนี้มาจากคนสองคนที่อยู่บนผลประโยชน์ร่วมกันแต่เมื่อผลประโยชน์ขัดกันก็มีปัญหาเพราะผลประโยชน์ที่มีอยู่ในเขตบนดินและใต้ทะเลซึ่งมีการแบ่งปันผลประโยชน์กันเองแต่สังคมไทยไม่รู้เลยว่ามี MOU สี่สิบสาม และ MOU สี่สิบสี่ ที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นี้ นายชาดากล่าวว่าความขัดแย้งนี้เกิดจากคนสองคนไม่ใช่สองประเทศแต่เป็นคนสองคนที่อยู่บนผลประโยชน์ร่วมกันและพอผลประโยชน์ขัดกันก็มีปัญหาซึ่งทำให้มีคนตายและชาวบ้านต้องอพยพไม่ได้ทำมาหากินความขัดแย้งนี้เกิดจากคนสองคนภายใต้ผลประโยชน์ใต้เกาะกูดซึ่งมีผลประโยชน์มากมายอยู่ในเขตนี้ วันนี้สังคมไทยต้องตระหนักให้ดีว่าสงครามเกิดขึ้นเพราะคนสองคนและความขัดแย้งนี้มีผลกระทบต่อชาวบ้านทั้งหมดมีคนตายและมีคนต้องอพยพความขัดแย้งนี้เกิดจากคนสองคนที่อยู่บนผลประโยชน์ร่วมกันแต่สังคมไทยไม่รู้เลยว่ามี MOU และผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับเขตนี้นายชาดา นายชาดากล่าวต่อไปว่าความขัดแย้งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดและต้องมีการแก้ไขปัญหาถ้าสงครามขึ้นมาควรให้ทหารทำเต็มที่แล้วค่อยเจรจาซึ่งคนที่มีอำนาจในการเจรจาและยุทธวิธีจะมีอำนาจเหนือกว่าแต่ก็มีคนไปคุยกับนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนแต่ภาษาของเราที่ไปของเราแพ้ยับเยินทำให้ไทยเสียเปรียบในการเจรจา นายชาดาย้ำว่าเราไม่ได้ทะเลาะกับกัมพูชาแต่เราทะเลาะกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาเพราะมี ไอ โอ ของสีแดงที่บอกว่าพ่อฮุนเซนถ้าตนไปเรียกว่าพ่อมันสกปรกซึ่งเป็นความขัดแย้งที่มาจากคนอื่นแต่อยากให้ความจริงออกมาวันนี้คนไทยทะเลาะกับฮุนเซนที่สร้างสถานการณ์ตลอดและปัญหาของกัมพูชาเป็นปัญหาของตระกูลฮุนเซน นายชาดากล่าวว่าฮุนเซนเป็นเขมรแดงที่ถูกสังคมประณามล่มสลายแต่ยังรอดตัวมาเป็นพระเอกได้อีกซึ่งแสดงว่าเขาไม่ใช่กะล่อนธรรมดาแต่เป็นกะล่อนระดับโลกซึ่งมาทำร้ายผู้หญิงอย่างอดีตนายกแพทองธารชินวัตรซึ่งคุณพ่อไม่เห็นแสดงอะไรบ้างเลยถามว่าคุณได้แสดงการปกป้องลูกในฐานะพ่ออย่างไรกับคนที่ไม่เคยทำร้ายฮุนเซนคุณเป็นพ่อปกป้องอะไรบ้าง ผมสงสารอดีตนายกแพทองธารผมเห็นใจเขาเขาน่าสงสารมาก เขาทำเพื่อคุณพ่อแต่คุณพ่อไม่แสดงให้ลูกสาวว่าไม่ผิด ถ้ารวยแบบท่านแล้วเพื่อนผมทำแบบนี้ผมจะมีกองกำลังปฏิวัติเขมรนี่คือความเป็นจริงแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะผลประโยชน์เราทะเลาะกันก็เพราะผลประโยชน์แต่มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของชาติเป็นผลประโยชน์ของบุคคลที่มีความรู้ดูดาวเทียมได้นายชาดา นายชาดาย้ำด้วยว่า เอ็ม โอ ยู ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่คนไทยเพิ่งมารู้ไม่กี่วันนี้เองซึ่งเรื่องแบบนี้ถ้าไม่เกิดคนไทยจะไม่รู้อะไรเลยจนเป็นเรื่องที่บางครั้งรัฐก็ปิดข่าวเก่งการเมืองก็ปิดข่าวเก่งแต่ประเทศชาติยังมีทางออกคือเราต้องช่วยให้สถานการณ์ผ่านไปเราต้องรู้ว่าอยู่ในสภาวะสงครามชายแดนประกาศกฎอัยการศึกคนไทยต้องรักกันเองให้มากอย่าแตกแยกให้กัมพูชาดีใจอย่าแตกแยกให้ฮุน เซนดีใจ เมื่อถามว่าในโซเชียลมีข่าวหรือว่านายอนุทินไปพูดว่าแม่ทัพภาคสองมองว่ามาจากการเมืองหรือไม่นายชาดาย้ำว่าการเมืองแน่นอนพรรคการเมืองแน่นอนมีพรรคหนึ่งทำที่อยู่เบื้องหลังคิดชั่วพวกนี้เป็นคนไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองพยายามสร้างความแตกแยกเบี่ยงเบนประเด็นใช้วิธีสกปรกพวก ไอ โอ ทำอยู่ในวัดแห่งหนึ่งไม่ใช่คนอื่นไม่รู้เริ่มต้นมาจากคนของพรรคบางพรรคที่อยู่ในวัดนี้ทำคลิปออกมาปลุกปั่นเรื่องศาสนา วัดนี้ที่เคยถูกตรวจค้นแต่ไม่ใช่พระธรรมซึ่งตอนนี้อาจจะย้ายแล้วและรู้ว่าใครทำพวกพระเอกลิเกเก่าตนกล้าพูดถ้าสงสัยใด ห่อมาถามจะตอบให้ สำหรับการที่ประชาชนคาดหวังว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินจะแก้ไขปัญหาชายแดนถือว่าเป็นความกดดันของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นายชาดาเผยว่าเรื่องนี้เป็นสงครามระหว่างประเทศมีความอ่อนไหวคนที่เป็นผู้นำประเทศพูดแบบชาวบ้านไม่ได้คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมีผลต่อระดับนานาชาติมีผลต่อความขัดแย้งระดับประเทศทหารรับผิดชอบถูกต้องแล้วรัฐบาลให้อำนาจเต็มที่นายกรัฐมนตรีให้อำนาจเต็มที่ไม่ใช่แบบที่ผ่านมาทหารกำลังถล่มมันกลับสั่งให้หยุดกระทรวงการต่างประเทศหายไป แต่ปัจจุบันนายอนุทินจะไปว่าไม่ได้ในเชิงทางการทูตต้องรักษาท่าทีจะรบจริงไม่จำเป็นต้องพูดมากมายแต่คนไทยอย่ามาปั่นอย่ามาสร้างบางเรื่องสื่อมวลชนไม่จำเป็นต้องลงข่าวทุกเรื่องบางเรื่องมีความอ่อนไหวการซ้อมแผนอพยพถ้าเห็นก็จะมองว่าขู่มีรบหรือไงถึงซ้อมอพยพเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องให้ทหารและความมอ